โอเบค Fair Share and Learn จากผลงานสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรียนดีมีความสุข เรียนดีมีความสุข การส่งเสริมการประเมินความฉลาดรู้ ตามแนวทางการประเมิน PISA โรงเรียนบ้านเข็กน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ หมู่ แปด ตำบลเข็กน้อย อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัยปีที่สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านเข็กน้อย ได้รับนโยบายการจัดการเรียนรู้ในการส่งเสริมสมรรถนะความฉลาดรู้ของผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ PISA เพื่อพัฒนาความฉลาดรู้ สาม ด้าน สอง มิติ โดยเลือกใช้แนวทาง เปิดรายวิชาเพิ่มเติม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง และสาม รายวิชาละ ศูนย์จุดห้า หน่วยกิต ดังนี้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ภาคเรียนที่หนึ่ง รายวิชาการอ่านอย่างฉลาดรู้หนึ่ง ทสองสองสองศูนย์ห้า รายวิชาการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์อย่างฉลาดรู้หนึ่ง คสองสองสองศูนย์สาม รายวิชาการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์อย่างฉลาดรู้หนึ่ง วสองสองสองศูนย์สาม และในภาคเรียนที่สอง เปิดสอนในรายวิชาการอ่านอย่างฉลาดรู้สอง ทสองสองสองศูนย์หก การแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์อย่างฉลาดรู้สอง คสองสองสองศูนย์ห้า และการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์อย่างฉลาดรู้สอง วสองสองสองศูนย์ห้า และในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม ภาคเรียนที่หนึ่ง รายวิชาการอ่านอย่างฉลาดรู้หนึ่ง ทสองสามสองศูนย์ห้า รายวิชาการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์อย่างฉลาดรู้หนึ่ง คสองสามสองศูนย์สาม รายวิชาการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์อย่างฉลาดรู้หนึ่ง วสองสามสองศูนย์สาม และในภาคเรียนที่สอง เปิดสอนในรายวิชาการอ่านอย่างฉลาดรู้สอง ทสองสามสองศูนย์หก รายวิชาการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์อย่างฉลาดรู้สอง คสองสามสองศูนย์ห้า และรายวิชาการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์อย่างฉลาดรู้สอง วสองสามสองศูนย์ห้า โดยมีแนวทางและวิธีในการออกแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาความฉลาดรู้ โดยใช้แบบทดสอบ PISA เป็นสื่อในการจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง พัฒนาความฉลาดรู้ใช้กรอบการประเมิน PISA สอง ยึดหลักวิชาการ สาม จัดการเรียนรู้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนบ้านเข็กน้อย สี่ จัดกิจกรรมการเรียนรู้เน้นการลงมือปฏิบัติ ห้า กิจกรรมใช้คำถามกระตุ้นการคิดและเขียนแสดงความคิดเห็น หก ใช้รูปแบบการประเมินที่หลากหลายตามสภาพจริง ขั้นตอนแนวทางการออกแบบกิจกรรม หนึ่ง ศึกษาทำความเข้าใจบทอ่าน สอง วิเคราะห์สมรรถนะและชนิดของบทความ สาม กำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ เป็นจุดประสงค์เชิงพฤติกรรม นำสู่สมรรถนะที่เชื่อมโยงจากตัวชี้วัด และประเมินผลได้ตามสภาพจริง สี่ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับสมรรถนะของแบบทดสอบ ห้า นำคำถามในบทอ่าน ซึ่งเป็นคำถามชวนคิด กระตุ้นความคิด เชื่อมโยงกับชีวิตจริง ในการทำกิจกรรมและประเมินผู้เรียน โดยใช้ชุดพัฒนาความฉลาดรู้ด้านการอ่าน ชุดพัฒนาความฉลาดรู้ด้านคณิตศาสตร์ และชุดพัฒนาความฉลาดรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เป็นสื่อการเรียนรู้ และนอกจากนี้ได้วางแผนเพิ่มเติม ให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติทำแบบทดสอบบนเครื่องคอมพิวเตอร์ Computer Based Test ทำแบบทดสอบออนไลน์และออฟไลน์จำนวน สาม ระบบได้แก่ ระบบ PISA Online Testing ระบบ PISA Style Online Testing และระบบ PISA Testing ปัจจัยความสำเร็จเกิดจากการร่วมมือและการสนับสนุนจากครู นักเรียน ผู้บริหารสถานศึกษา ศึกษานิเทศ และผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง ในการสนับสนุนด้านทรัพยากร สิ่งอำนวยความสะดวก งบประมาณ สร้างขวัญและกำลังใจที่ดี และส่งเสริมให้มีการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน